ก็อีกปัญหาหนึ่งที่คุณครูเราประสบพบเจอ นั่นก็คือใช้เงินเกินตัว ใช้เงินฟุ่มเฟือยจนสุดท้ายเงินเดือนไม่เหลือ อย่างเช่น การมาเรียนมาสอนในโรงเรียนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยครูมี10คนทุกวันนี้ ก็ขับรถกัน10คันนะครับ ซึ่งมันเป็นการสิ้นเปลือง ท่านได้บอกว่าให้รวมรถกันมาได้ไหมให้ครูคนหนึ่งเนี่ยที่มีรถเนี่ยไปแวะรับเพื่อนคนที่1คนที่2คนที่3แล้วก็มาพร้อมๆกันนะครับ ค่าน้ำมันก็หารกันเป็นไงวิธีง่ายๆไม่สิ้นเปลือง มาถึงข้อสุดท้ายอันนี้ข้อสำคัญเลย ครูในปัจจุบันนี้นะครับเหมือนมีค่านิยมที่แบบหน้าใหญ่ใจโตอยากโชว์คนนั้นคนนี้นะครับไปงานแต่งเพื่อนแต่ละทีไปงานแต่งงานบวชอย่างนี้ใส่ซองทิ้ง200 300บางคน500นะครับอันนี้เป็นค่านิยมที่ผิดนะถ้าคุณไม่มีตังค์คุณอย่าไปใส่ขนาดนั้นคุณใส่แค่20บาทพอ หรือถ้าไม่มีตังค์จริงๆนะครับไปล้างจานได้แค่นี้ก็เป็นเกียรติในการมาร่วมงานแล้ว เห็นไหมครับวิธีง่ายๆที่ทำให้ชีวิตของคุณครูทุกท่านดีขึ้นขอบคุณที่สอนผมครับ